อ่าเอาละฮะกับสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะฮะและกับสวัสดีกับชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นฮีโร่ไอริเทลกันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เพื่อนๆได้ขอเข้ามานะครับบอกว่าพี่ช่วยออกของไอริเทลให้ดูหน่อยว่าพี่ออกเป็นยังไงนะครับเล่นยังไงนะฮะก็จริงๆแล้วนะครับไอริเทลนะฮะถ้าเกิดใครที่มี emblem ที่เป็น เอ่อ emblem นักธนูนะครับที่เป็นสีเอ่อออกน้ำตาลน้ำตาลนิดๆนะฮะก็สามารถใช้อันนั้นได้นะฮะแต่โดยส่วนตัวของผมแล้วนะฮะคือผมจะบอกไว้ก่อนว่า emblem อันนั้นของผมนะครับมันเพิ่งจะเลเวลสามสิบเอ็ดนะครับมันก็ มันจะเบาครับนะครับผมก็เลยเอาเป็นเซต emblem เซตนักฆ่าทั่วไปเข้ามานะครับเพื่อที่เราจะได้ เอ่อยิงได้แรงยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้ emblem ที่มันอัพน้อยๆอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเสียเปรียบศัตรูมากครับนะฮะเพราะว่ามันก็จะยิงเบาฮะสำหรับช่วงต้นเกมนะฮะ emblem นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เหตุการณ์ที่แบบผมคิดว่าต้องมีนะฮะต้องเต็มหกสิบนะฮะถึงจะโหดนะฮะถ้าเกิดไม่ได้เต็มหกสิบเนี่ยนะครับผมก็ มันก็โหดอยู่ครับนะฮะแต่ว่าหลักๆแล้วก็ต้องเน้นประมาณสักห้าสิบนะฮะอัพประมาณสักห้าสิบนะฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเราจะไม่ได้เจอกับยีชุนชินนะฮะน่าจะเจอกับฮาเล่นะฮะยีชุนชินเหมือนจะลงไปเลนล่างครับเดี๋ยวเราลงไปเลนล่างกันดีกว่านะฮะรู้สึกเหมือนทีมเราจะไล่กันฮะ วิ่งหนีออกไปแล้วครับสำหรับฝั่งตรงข้ามครับแต่ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับมาเอาปูเฉฉวนกันดีกว่านะฮะ ทีมเรามาช่วยกันตีหน่อยก็ได้มั้งครับสำหรับปูเฉฉวนนะฮะชิบหายแล้วยีชุนชินอือหือ โดน เอ้ยโดนแสงธนูของยีชุนชินไปฮะยีชุนชินลัดได้ไปนะฮะ ดูฮะฮาวเล่เลเวลสามแล้วนะฮะจะเลเวลสี่แล้วนะฮะเราจะชิบหายแล้วแหละนะฮะต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เพราะว่าจะเกิดฮาวเล่เลเวลสี่นะฮะก็จะได้เปรียบเรามากครับนะฮะเพราะว่าเลนกลางนี่ต้องบอกเลยว่ายีชุนชินเขาลงเลนล่างนะฮะ เราต้องพยายามเล่น safe ๆหน่อยครับสำหรับเลนกลางตอนนี้นะฮะ สวยครับฝั่งเราได้ first blood ไปครับสำหรับชูนะฮะเอาถ้าเราได้เป็นดาบว่องไวแล้วนะฮะ ลืมบอกไปนะครับว่าของชิ้นแรกของเรานะครับจะออกเป็นดาบว่องไวก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะ รู้สึกเหมือนฮาวเล่จะไม่ได้อยู่กลางหูขึ้นไปเลนบนครับสำหรับฮาเล่ครับลืมพิมพ์บอกนะฮะ ลืมติ๊กบอกด้วยนะครับจังหวะนี้นะฮะไม่น่าตายสำหรับลาสลอสครับเพราะว่าเขามี skill สองในการหลบหลีกนะฮะ เอาละฮะตอนนี้เราก็จะเลเวลสี่แล้วนะครับเหลืออีกนิดนึงเท่านั้นฮะ ช่วงนี้ก็เน้นฟาร์มกันไปก่อนสำหรับการเล่น ไอริเทล นะฮะ เพราะว่า ไอริเทล เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีของนะฮะก็จะ เกิดยากมากครับนะฮะก็ต้องพยายามแบบฟาร์มให้ได้ของไวๆนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าฟาร์มแล้วเอาเต็นท์มากางในป่าไม่ใช่นะฮะคือเราฟาร์มแล้วเราก็วิ่งไล่ตุ๋ยชาวบ้านเขาบ้างนะฮะเราจะได้ เกิดได้ไวกว่านะฮะถ้าเกิดเราฟาร์มอย่างเดียวมันเกิดไม่ไวครับนะฮะต้องฟาร์มแล้วตุ๋ยด้วยนะฮะ รู้สึกเหมือนชูจะโยกมาเลนกลางรู้สึกกลางน้ำนี่เหมือนจะมีประเด็นกันอีกแล้วผมว่าชูฮะมากันครบสามตัวเลยนะฮะ ต้องคอยระวังให้ดีๆครับรู้สึกเหมือนเขาจะมาเลนกลางกันนะสำหรับลาปูลาปูแล้วก็ยีชุนชินไฮล็อกนะฮะ ชูกับไฮล็อกเราเข้าไปแล้วฮะรอชูเตะออกมาสวยครับ ulti ไปฮะแล้วตามด้วย skill สองฮะลดเกาะแล้วก็ยิงกันรัวๆฮะ ลาเซลอสเราวิ่งเข้ามาเสริมสวยแบบนี้สวยฮะยิงครับยิงครับบั้งหน้าเข้าไปครับบั้งหน้าเรียบร้อยเสร็จหนึ่งแล้วกด skill สองอีกหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ เอาแล้วฮะ เราไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยนะฮะจังหวะนี้นะฮะคือต้นเกมก็รู้ๆอยู่ฮะว่าอืมไอริเทลอาจจะยิงเบาหน่อยนะฮะถ้าเกิดไม่ติดคีเนี่ยต้องบอกเลยว่าเบามากครับนะฮะ ไอริเทลนะครับเวลากดเป็น skill ulti นะฮะถ้าเกิดติดคีนะฮะจะเป็นอะไรที่แบบ เออโคตรแรงเลยนะฮะตะกี้แม่งคีอยู่ประมาณสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยถึงหกร้อยนะฮะตอนเริ่มต้นอืมตอนต้นเกมนะฮะก็ ยังไม่แรงเท่าไหร่ครับนะฮะเดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆครับนะฮะต่ำๆก็ สองพันสามร้อย ขึ้นครับนะฮะถ้าเกิดออกของได้นะครับสำหรับ ไอริเทลเซตนี้นะฮะก็ยิงกันรัวๆกันเลยทีเดียวนะฮะ มาอีกแล้วครับสำหรับชูครับสวยครับเตะมาแบบนี้เปิดด้วยรถเกาะ skill สองไปแล้วตามยิงตามยิงตามยิงเอ้าแล้วสลับร่างหายไปไหนชิบหายแล้ว ตามหาฮาเล่ไม่เจอครับต้องตามครับแบบนี้ฮะ skill สองไม่โดนด้วยฮะแล้วก็ตอนนี้เหลือเจอกับไฮล็อกโอ้โหแต่ว่าหนีไปได้ฮะแต่ว่าเอาไฮล็อกต่อเลยฮะโอ้โหฟันไหวหนีออกไปได้ฮะ โอ้โหงานงอกครับรอดสองตัวเลยสำหรับไฮล็อกแล้วก็ ฮาเล่นะฮะเดี๋ยวเรามาเอาเต่ากันก่อนดีกว่านะครับไหนๆมันก็จะหนีกันหมดแล้วนะครับอือหือฮายาบุสะสอยป้อมบนแตกไปแล้วนะฮะ ต้องเร่งเปิดเป็น skill ulti รีบตีเต่านะฮะช่วงนี้ฮะเลนกลางรู้สึกเหมือนจะยังไม่แตกโอเคครับแตกแล้วฮะคิดว่ายังไม่แตกครับฮายาบุสะนี่ ฟาร์มกันสบายกันเลยทีเดียวฮะสำหรับเลนบนนะฮะ เลนกลางตอนนี้ครับมีราปูแล้วก็มีฮาเล่นะฮะต้องคอยระวังดีๆนะฮะ เดี๋ยวขออีกนิดครับขออีกนิดนะฮะ เราใกล้จะได้เป็นนักรบแล้วนะฮะ โอเคฮะช่วงนี้ก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ ก็ยังไม่น่ามีอะไรเป็นเป็นห่วงนะครับสำหรับตอนโอ้โหชิบหายฮายาบุสะต้อง skill ulti หนีออกมาก่อนนะฮะ เกือบไปนะครับจังหวะนี้ถ้าโดนเต็มๆนี่อาจจะตายได้นะเพราะว่าคลิปตะกี้เหลือน้อยมากครับนะฮะไม่งั้นจุกแน่นอนครับเดี๋ยววับกลับบ้านกันสักครู่นะฮะ เลนล่างรู้สึกเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วแล้วลาสลอสโดนฮาวเล่ฮายาบุสะแต่ว่าลาสลอสหนีออกมาได้ฮะสวยฮะสำหรับเลนบน ตอนนี้สกอร์เราก็ยังอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับนะสำหรับสกอร์ทีมนะครับแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสี่ต่อหนึ่งสำหรับเลนล่างตอนนี้ครับไฮล็อกเหลือไฮล็อกกับยีชุนชินครับสำหรับเลนล่างเรียบร้อยครับลาปูก็ตายยีชุนชินก็ตายเหลือไฮล็อกตัวเดียวครับสำหรับเลนล่าง มาครับบวกเลยฮะ ulti ไปตีป้อมครับ เก่งไม่กลัวนะครับเกมชนะแพ้อยู่ที่ป้อมครับนะฮะตีป้อมไว้ก่อนโอกาสชนะสูงครับ โอเคฮะตอนนี้ทั้งป้อมกลางป้อมล่างนะครับเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ป้อมบนป้อมเดียวนะฮะแต่ฝั่งเขา ถ่ายป้อมบนเราแตกมาทั้งหมดสองป้อมครับนะฮะแต่ป้อมกลางกับป้อมล่างยังไม่แตกครับส่วนชูกับไซคอบก็กำลังดันป้อมล่างกันอยู่ครับเจอกับยีชุนชินดักหน้าฮะ อีกนิดเดียวเท่านั้นครับเราจะได้เป็นนักรบวิทลาสแล้วนะฮะ นักรบตัวนี้ถ้าเราได้นะครับก็จะเพิ่มคุณสมบัติให้กับเราโอ้ชิบหายแล้ว ulti หนีออกมาก่อนฮะจะบวกหรือเปล่าได้เสียนะครับถ้าเกิดเข้ามาแบบนี้สำหรับฮาเล่นะฮะ เข้ามานี่เปิด ulti ยิงหน้าไหม้เลยนะฮะ ฮาเล่นี่ถ้าเกิดผมคีนะฮะคีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับแล้วยิ่งออกของได้ประมาณสี่ชิ้นเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าฮาเล่นี่ ตายยังเขียดนะฮะโอเคฮะเราได้เป็นนักรบแล้วนะฮะ เรนโบว์รู้สึกเหมือนน่าจะเอานะฮะ มีฮายาบุสะแล้วก็ฮาเล่ครับโอ้โหเปิด ulti ไปแล้วสำหรับฮายาเอ้ยฮาเล่นะครับพูดผิดนะฮะ จะติดฮายาบุสะตลอดนะฮะชื่อมันคล้ายๆกันนะครับฮาเหมือนกันนะฮะอะไรมันจะฮาไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ เอาแล้วฮะตอนนี้โอ้โหรู้สึกเหมือนเขาจะเอาเต่านะฮะ เอ้ยไม่ใช่ครับเอา buff นะฮะไม่ใช่เต่าครับมาแล้วครับบวกครับตอนนี้ชูวิ่งเข้าไปครับเราเปิด ulti ไปแล้วก็ยิงกันฟรีๆแบบนี้ฮะกดด้วย skill สองลดเกราะฮะแล้วก็ไล่ยิงแบบนี้ดูฮะ critical พันกว่าฮะแทงนี่ยังจุกแล้วเรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่งตัวตอนนี้เราได้มาสองตัวครับตอนนี้เหลือยีชุนชินเรียบร้อยฮะแต่ว่าเราไม่ได้ฮะ ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตคือฮายาบุสะแล้วก็ฮาเล่ครับสองผัวเมียฮะ ชิบหายแล้วแม่ง ulti มาครับ skill หนึ่งพลาดไปครับสำหรับเรานะฮะ โอ้โห ulti แบบนี้มากูตายหาแน่นอนเลยว่ะอุ้ยดีนี่ ดีนะฮะที่จังหวะนี้ ไซคอบอยู่กับเรานะครับไม่งั้นโดน ulti มันตายแน่นอนฮะ เอาละฮะตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นได้เป็นวิญญาณสีโลหิตแล้วนะครับชิ้นที่สามนะฮะ บอกเลยถ้าได้มานะฮะก็จะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับนะฮะเพราะว่าเวลาเราโจมตีนะฮะก็จะโจมตีได้เร็วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เวลาเราใช้ skill ulti นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับธนูแต่ละครั้งนะฮะกว่ามันจะออกนะฮะมันจะมี delay อยู่นะฮะ เพราะว่ามันยิงช้านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราออกเป็นวิญญาณสีโลหิตได้นะครับเราก็จะ ยิงได้ไวขึ้นครับนะฮะเราก็จะทำ damage ได้มากกว่านี้ครับแล้วก็โอกาสที่เราจะได้ kill ก็สูงนะฮะ ให้หลอกวิ่งขึ้นไปหากับฮายาบุสะครับไม่น่าเจอแล้วสำหรับฮายาบุสะ ไปเร็วมาเร็วนะฮะ เอาฮะก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งเอาหลอดครับนะฮะฟาร์มกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเลนกลางรู้สึกเหมือนจะมีการเอาป้อมแล้วน่าจะแตกครับแล้วก็ชูดันเลนล่างอยู่ครับสำหรับตอนนี้ครับป้อมที่สองครับ มาครับมาครับ ulti ไปเลยฮะปุ้ง skill สองลดเกาะแล้วก็ยิงกันฟรีๆฮะลดเกาะเสร็จแล้วก็ดูฮะหมดดงฮะตอนนี้เหลือฮาเล่ตัวเดียวมาทำไมฮาเล่อือหือ สลับร่างหนีออกไปได้ฮะ mega kill ไปฮะสำหรับชูแล้วฮาเล่สวนกับชูอยู่จังหวะนี้โอ้โหไม่น่าได้ฮะสำหรับชูฮะ จะตายเอาครับสำหรับฮาเล่ครับนะฮะแต่ดูดเลือดไวจริงๆนะไอหมอนี่นะ สวยเตะออกมาเตะออกมาเตะออกมา โอ้โหเตะไม่ทันนะสำหรับชูเรานะฮะ อ๋อชูเราไม่มี skill ulti ครับลาสล็อตเก็บไปอีกแล้วฮะ โอเคฮะตอนนี้เราได้มาแค่สองตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะไม่สนใจฮะยิงป้อมไว้ก่อนนะฮะยิงแรงครับป้อมครับสำหรับไอดีเทลนะฮะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วงานเกิดแล้วผมตายหาแน่นอนเลยว่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่น่ารอดแล้วอือหือ ตายจนได้ครับตอนนี้ฮะ เอาละฮะก็ตอนนี้เราได้รายการอุปกรณ์นะครับรวมกับเป็น ดาบว่องไวนะครับคือมีดฟาร์มนั่นเองครับก็จะเป็นรายการทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับคือดาบว่องไวครับรองเท้าว่องไวครับแล้วก็เป็นนักรบวิทลาสครับนะฮะแล้วก็เป็น วิญญาณสีโลหิตนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นดาบมารนะครับดาบมารตัวนี้นะฮะก็จะเพิ่มคุณสมบัติให้กับเรานะครับในการที่ โจมตีนะฮะดูดเลือดครับนะฮะแต่ว่าจะดูดไม่แรงเท่ากับกรงเล็บแห่งฮันครับเดี๋ยวเราจะเอากรงเล็บแห่งฮันนะครับไปออกชิ้นที่หกนะฮะแต่ว่าเราขอออกเป็นดาบมารก่อนเพราะดาบมารก็จะเพิ่ม speed ในการโจมตีให้กับเราด้วยนะฮะ เอาละฮะก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ kill ครับแต่ว่า score kill ทีมเรานี่ต้องบอกเลยว่าห่างสุดๆนะฮะ จะเอาหลอดกันแล้วฮะเหมือนจะรีบจบเกมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ของเรายังไม่ได้ครับนะฮะขอได้สี่ห้าชิ้นครับนะฮะเพื่อทำ damage ให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะฮะ โอเคฮะมาอีกแล้วฮะมาอีกครับลาปูยังไงว่าไงกดเป็นรถเกาะไปหนึ่งทีแล้วยิงกันบุ้มโอ้โหแล้วได้หนึ่งตัวฮะเรียบร้อยโอ้โหคีพันสองครับตอนนี้ฮะพันสองแปดสิบฮะ ตอนนี้สกอร์เราขึ้นมาเป็นสามต่อหนึ่งแล้วนะฮะ ลาสลอตนี่ตามฮายายาโอ้โหแล้วดูเลนล่างรู้สึกเหมือนฮายาบุสะครับจะกำลังดันเลนล่างครับแต่คิดว่าไม่น่าจะสู้กับหลอดไหวนะฮะ เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะสู้กับหลอดไหวหรือเปล่าตอนนี้ไซคอบกำลังวับกลับบ้านฮะส่วนเราก็ดันเลนบนกันดีกว่านะฮะหรือว่ายังไงฮะเดี๋ยวให้ไฮล็อกดันเลนบนไปแล้วกันนะฮะ เรามาเอากันเลนกลางกันดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มานะนะฮะป้อมกลางก็แตกนะฮะ มาเอ้ยลาปูลาปูกับฮายาบุสะไฮล็อกอยู่นะฮะ มาเคลียร์ creep ตรงนี้ก็ได้ครับเอา buff ก่อนนะฮะ ยีชุนชินเหมือนจะถือเรือมานะฮะ จะนั่งเรือมานะฮะดูฮะอือหือน่าเข้าจริงๆฮะเดี๋ยวต้องรอให้แทงเข้าก่อนแล้วชูจังหวะนี้เตะออกมาสวยครับเรา ulti ไปจังหวะนี้เรียบร้อยเสร็จหนึ่งตัวฮะจังหวะนี้ยิงกันฟรีๆฮะมาครับมาครับยิงไปยิงไปตั้ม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 แล้วกดลดเกาะอีกหนึ่งทีแล้วก็ยิงตั้มตั้มสี่ตัวสามตัวแล้วสี่ตัวสี่ตัวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอมตะเอ้ยโอ้โหอำมหิตไม่ได้ฮะ โอ้โหจังหวะนี้คือเราได้แค่บ้าคลั่งเท่านั้นนะฮะ ถ้าเราสวนได้จังหวะตะกี้นะฮะถ้าเกิดเรายังตามได้อยู่นะฮะเราจะได้เป็นอำมหิตนะครับค่าห้านะครับเป็นครั้งที่สี่ของเกมนะฮะหรือเป็นครั้งที่สี่ของ ไอ ดี นี้นั่นเองนะฮะเล่นมาสองปีกว่านะฮะได้อำมหิตแค่สามรอบเท่านั้นครับสำหรับ ไอ ดี นี้ดูฮะคีที่คอนทีดูฮะแทงโดนพันสี่แปดสิบนะฮะ นี่คือเรายังออกของกันไม่ครบนะฮะขาดรายการอุปกรณ์อีกทั้งหมดสองชิ้นนะฮะ นะฮะขาดรายการอุปกรณ์ทั้งหมดสองชิ้นคือสะเก็ดดาวครับนะฮะเราจะเอาไว้ชิ้นที่ห้าครับนะฮะแล้วก็ เอ่อกรงเล็บแห่งฮันครับคือดูดเลือดเราจะเอาไปไว้ชิ้นที่หกครับนะฮะแล้วพอของเราครบนะฮะเราก็จะเอาเป็นรองเท้าออกครับ นะฮะแล้วก็จะเอาเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังเข้าไปแทน นะฮะของรายการอุปกรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถ inbox Facebook มาถามผมได้ครับว่ารายการอุปกรณ์ออกอะไรกันบ้างแต่ว่าอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์คลิป ไอริเทล ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่เอ่อเพื่อนๆนะฮะที่ยังไม่เคยเห็นคลิปของเรานะฮะได้ศึกษาและได้ลองเอาเกียร์ Wolf Channel ของเราไปใช้ดูนะครับโอเคฮะยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาผู้ชมกันไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับบ๊ายบาย